สองคนนี้น่าจะเป็นเต้นนะ
คนธรรมดา ที่ไม่ธรรมดา เคยเดินตามหาก็ไม่เจอสักรายแค่คนคนหนึ่ง ที่มีพ้นทางใจ ที่เจอก็ไม่ใช่ ที่ใช่ก็ไม่เจอ คนธรรมดา ที่ไม่ธรรมดา ที่สุดฟ้าก็พาให้มาพบเธอ เธอคือคนเดียวที่ไม่ต้องเลิกลา ได้อยู่ใกล้เธอเหมือนเจอสวรรค์ในหัวใจ จบแล้วที่สองหา ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวกับเธอไม่ต้องห่างไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน โอ้ อยากจะใช้กับเธอ มันช่างคุ้มกับการรอคอย เหนื่อยไม่น้อยที่คอยเฝ้าเจอตั้งนานแต่ในนาทีแรกที่ได้เห็นหน้ากัน นาทีนั้นรู้เลยว่าคุ้มที่รอ จบแล้วที่สองหา ได้มาพบตัวจริงสักที ชีวิตต่อจากนี้ คงจะดีถ้ามีแต่เธอ ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอ ค่ำก็มีแต่เธอคนเดียว เท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องหาไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน ก่อนจะนอนอยากเจอเธอเป็นคนสุดท้าย คนแรกของเช้าถัดไปฉันก็อยากเห็นเธอ เช้าก็มีแต่เธอค่ำก็มีแต่เธอคนเดียวเท่านั้น อยากทำตัวติดเธอไม่ต้องหาไปไหน ไม่ว่าจะทำอะไรก็อยากทำด้วยกัน ทุกลมหายใจเข้าออกทุกเวลาของฉัน อยากจะใช้กับเธอ อยากจะใช้ กับเธอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า
สักครู่นะครับ
ขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับผม
มันมีมาแล้ว
อะไรนะ
น้องลูกบุ๊กน่ารัก
นี่ฉันเป็นคนเท่นะเธอเธอมาบอกฉันน่ารัก
ฟอสอะไรนะ
เดี๋ยวตีตาย
ฟอสหล่อมาก
อะไรนะ เขายังไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย
พูดอยู่
โอ้พูดเองเลยอันเนี้ย
พูดหรือเปล่า เห็นเปล่า
เอาเขาบอกขอ20อ่ะแนะนำตัวกันหน่อยไหม
ได้จ้ะ พร้อมกันไหม
อ่ะพร้อมกัน
หนึ่งสองสาม สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บพวกเราฟอสบุ๊คครับ
แม่นี่เป็นครั้งแรกเลยที่พวกเราสองคนได้มาแสดงที่ Impact รู้สึกยังไงบ้างครับผม
เออ ใช่ตื่นเต้นมากครับ
ตื่นเต้น
คนแบบหู เคยเหมือนเราแบบยืนอยู่แล้วเห็นมดปะ
อืม
นู่นเลยน่ะ
อ๋อ
ที่เป็นมดหล่อ
เป็นจุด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  เห็นนะจ๊ะเห็นนะจ๊ะ
แม่อยาก เป็นมดที่เยอะดีจริงๆ
คืออะไร คืออะไร
ก็บอกเหมือนมด
อ่า
อ๋อเป็นมดที่แบบเยอะมากก็แบบคนมาหาแบบพวกเราทั้ง18คนเยอะมากก็แบบว่า
อ่า อ่า
เราก็แบบดีใจอะไรอย่างนี้ใช่
เรา
ผมนี่ไม่ตื่นเต้นเลยนะครับ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เมื่อกี้เห็น
ไม่เลย
Winny สตางค์เขาติดทรงติดซิปให้กระดุมผม
มาแล้ว แล้วลูกบุ๊กไอ้เวอร์
แล้วไงนะ
กระดุมหลุดเนี่ยโอ้ยกระดุมหลุดหนาวเหลือเกิน
หนาวเหลือเกิน
หนาว
เอาก่อซิ
ก็บอกอยู่กระดุมหลุด
ถ้าจะเล่นอ่ะกล้าๆหน่อย
โอ้โหไอ้นี่มันทำถึงเกิน ไอ้นี่มันทำถึงเกิน
จะเล่น
ติดแล้วติดแล้ว
เอาติดแล้วเหรอเอา
เดี๋ยว ไม่หนาวแล้วไม่หนาวแล้ว
โอ้ย
เราพูดถึงเพลงเมื่อกี้ก่อนไหม
ครับผม
เพลงเมื่อกี้นะครับก็คือเราสองคนช่วยกันคิดเนาะ
ครับ
ด้วยความที่ มันมีเด็กใครเกิดทันไหมครับเพลงนี้มีคนเกิดไม่ทันบ้าง
เกิดไม่
ฮะ
อ่า
ไม่ทันโอ้
ไม่ทันไม่ทัน
แรงมากไม่ใช่แล้วแหละ
<laughs>
ก็คือเราเนี่ยชอบเพลงนี้ทั้งคู่แล้วแบบมันคลิกกันพอดีเนาะ
ใช่ครับผม
ใช่แล้วแบบรู้สึกว่ามันน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กดีเนาะแบบไม่ใช่คนธรรมดานะแบบ
อืม อืม
คนพิเศษอะไรอย่างเงี้ย
Special
น่ารักที่สุด
เพลง
คุณ
เขินน่ะเดินไปคุยตรงนู้นดีกว่า
เดินไปคุยทางนู้นเดินไปคุย
กลัวคนเจ้าชู้
อ่า
อ่ะ ร้ายจริงๆอยู่กันมา เอ๊ะกำลังจะตอบ4 ปีแต่รู้จักมันมาตั้งแต่อนุบาล2 กี่ปีแล้วเนี่ย
อนุบาลสองนี่กี่ปีสรุปเราควรสรุปได้แล้วว่าเรารู้จักกันมากี่ปีเพราะเราเถียงกันมา
เรา27อนุบาล2คือ4 ขวบ
แล้วตอนนี้เรา27โอ้โห27แล้วเนาะ
ลบไปสิ เฮ้ยหน้าคุณยังได้อยู่
27ยังบอกเราน่ารักอีกอ่ะ
แล้วน่ารักไหมครับ ตามนั้นครับ
เออ
อืม
จ้ารู้แล้วจ้า
เนี่ย
อ่ะ ก็อยากลองรถไฟนิดนึงได้ไหมครับอยากเห็นวิวตรงนี้ โอ้โห มดเพียบเลย เราได้
ชอบจริงๆเลย
โหขอบคุณมากนะครับ จ้าได้ขอบคุณจ้า
อะไรนะฟอสบุ๊คหวานมาก
อันนี้มันแต่งเรื่องเก่งเหลือเกินนะ
ครับผม อ้าว
สคริปต์ว่าไงนะเพื่อน
อะไรนะครับ
อ๋อสคริปต์เราต้องสลับกันก่อนป่ะ
อ่า แล้วไงต่อ
มันมีผล
เอาซิ <laughs> อ่า ยังไงต่อซิ
เมื่อกี้เราเพลงหวานๆไปแล้ว
อ่า
ต่อไปเรามา เป็นตัวเองกันดีกว่า
เพลงเมื่อกี้เป็นตัวแทนของคำว่าฟอสบุ๊ค
เพลงนี้
เพลงนี้
เพลงเมื่อกี้ หวาน
อ๋อแต่มันคอนเซ็ปต์เรานะ
นี่อ่านบีปะเนี่ย
อะไรนะครับ
อ่านบีปะเนี่ย
บีทไม่จำเป็นสำหรับผม ผมมันเน้นสดอยู่แล้ว
อ๋อ
เพลงเมื่อกี้เติมความหวานในช่วงที่เรารักกันดีแล้วเพลงต่อไปล่ะครับ
เพลงต่อไปจะเป็นเหมือนแบบ ใครที่ยังไม่รู้จักพวกเรานะครับเพลงต่อไปคือ character ของเราครับ
ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า
เขียวแดงเปล่า
ไอ้ character ของเองเนี่ยมันของจริงหรือมันยังไงหรือเปล่าวะ
โอ้โห พูดมาอย่างนี้ ของผมเนี่ยมันของแท้อยู่แล้ว
คุณของแท้ถ้าคุณของแท้ผมของแท้อยู่แล้วครับจำไว้
นี่แหละสายเราสายเรา
ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าเฮ้ยแค่นี้นะของแท้แท้ว่าแกงโกซูพี่ก็เทจัดแถวบางกะซูพี่ก็เทจัดเฮ้ยดูอินเนอร์พี่ก็ชอบจัดพี่ก็เทซูดนะน้องก็ชอบจัดเฮ้ยเทจริงนะแถวบ้านบอกตังตังติงนะบอกไปเลยนะโอ้จริงของแท้บอกไปเลยนะของจริง ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าเฮ้ยแค่นี้นะของแท้แท้ว่ากูน่ะของจริงกูน่ะของแท้มึงต้องโดนต้นตีนกูแน่ๆแน่มึงจะโดนตีนกูหน้าแน่ของแท้มึงก็ดูไว้กูว่าของแท้ของจริงกูไว้ของแท้ของจริงให้เรามึงก็อยู่ทั่วเพื่อที่หน้ามึงมึงจะมารั่วคนกระโถกโดนกระแทกที่มามึงแล้วก็ดึงมากระแทกแทกหน้าแล้วก็ชี้มากระแทกฟันหน้ามึงก็โยกมากระแทกฟันหน้ามึงก็ลุกมากระแทกกระเชาะกระเชาะกระแทกโชกระชากโชกระแทก ของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าเฮ้ยแค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้แท้ว่าเฮ้ยของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้ว่าของแท้ของแท้แค่นี้นะนะของแท้แท้ว่าของแท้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 แท้ว่าเฮ้ยแค่นี้นะของแท้แท้ว่า ของแท้แท้ว่าเว้ย